ชมกันพี่น้อง พอดีงามครับ พอดีงาม พอดีงาม พอดีงามครับผม โอ้ ใส่ผสมครับผม ใส่ผสม ตายแล้ว
เออ ลุงเลยนะ
เสียแล้วนี่ บ่รอดแล้วครับนี่ เลยเก็บครับ ปล่อยก็ตายทิ่ม รุ่นผ่าหลังทอดครับ ที่เด็ดครับผม ขาวจุโลเลยครับผม
รอบแรก โอ้ รอบ นี่ นี่ ลุง
รอบแรก
รุ่นนี้แหละ
ปลากำลังอ้วนครับพี่น้อง
กันมีมีด
ปลากำลังอ้วน
จุลูอยู่เนาะ
อ้าว สีหนังครับผม รอบแรก สีหนังแล้ว สีแต้มแล้ว
กำลังเริ่มฟังแล้ว
ครับ เขากระช่างมันเนาะ อึบ ไป รอบแรก สีหนัง ไปครับผม ใส่ลงไป อ้าว เดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนครับผม นั่งพักจักคราวกัน รอบสองยังไปลุ้นกันอีกนะครับพี่น้อง ไปครับ ครับพี่น้อง เหลืออยู่สองหลังครับ <laughs> ย้ายมาครับก่อนครับผม ตะเว็นยังอยู่สูงอยู่ ต้นไม้ เราต้องย้ายไปก่อนครับ ป่าเขาสูงมากเลย เอา มื้อนี้มันสิหมานบ่พี่น้อง รอชมกันเลย โอ้ น้ำคุกคิกครับ น้ำคุกคิก โอ้ดะ โอ้ ลองน้ำคุกคิกเบิ่งครับ นี่ เหมาะแล้วมึง เสียบไปครับ ปึ๊บ โอ้ เดี๋ยวหลังสุดท้าย แต่เว็นตกดินเฮาก็ยังเริ่มเสียบเลยพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดเด้อ หลั่นเร็วที่สุดเลย คันปลาหลายก็คือหมานเลยครับผม เอาใส่ดีวะ หลังจากพายุออกเฮาก็ยังมีหาหมายใส่ได้ครับ โอ้ ฝนตกทั้งบน เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องเช่นเคยครับผม วันอาทิตย์ครับ ไปเฮ็ดงานก็หาใส่เก่าแล้วครับ ฝนตก มีลุงกินน้ำครับ โอ้ บรรยากาศสวยๆ ยามแลงครับผม เก็บภาพบรรยากาศทิวภูเขาอยู่ไกลๆ พุ้นนะครับ ภูตะเภาครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ภูสำเภาครับผม ทางนี้ก็ตะเว็นก็สิลับขอบฟ้าแล้วครับผม นี่ก็ 5 โมงกว่าแล้วครับ เอา จั่งใดก็จั่งไปรอลุ้นตอนยามนำบ่าวทูนนะครับผม ไปครับ ไปครับพี่น้องครับ รอบแรก เหยื่อจิ้งหรีดครับผม รอบแรกเด้อ ตะเว็นตกดินแล้วครับ หลังจากที่หว่างหนึ่งหั่นยังอยู่สูงอยู่ ตะเว็นลับขอบฟ้าแล้วครับ เหยื่อจิ้งหรีดมันต้องใส่ประมาณนี้ครับผม ใส่แต่เว็นแล้วปลาเข็งเอาไปกินหมดก่อนครับ ปลาใหญ่เข้าบ่ทันครับผม ทีมงานมาสองคนเช่นเคยครับผม ไต่ไฟใส่เลยครับผม ฟ้าพอสลัวอยู่แล้วครับ เบ็ดผู้ละ 40 กว่าหลังครับ มากับพรานป้อสองคน กับบ่าวทูนมักหาอยู่หากินครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ และที่สำคัญครับผม ฝากพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งสู่คู่สู่คนนะครับ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ไปครับผม ย่างเข้าบ้าน กบเต้นดงเด้งเด้งครับ ปีนี้เป็นตาหลายอยู่ ฝนดี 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 พุ้นน่ะ โอ้ย อีหลีเลยกบ เต้นลงน้ำเลย หลายอยู่ โอ้ ร้อนครับ ลองใส่ไว้หลังหนึ่ง แต่มันเว็น บ่มีหยังเลย เอา พี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นรอบยามนำกันเด้อครับผม ขออนุญาตเสียบเหยื่อครับ ไปครับ เอา ไปครับพี่น้อง ได้เวลาแล้ว มื้อนี้ ทุ่มกว่าสิ 2 ทุ่มแล้วครับ ยามรอบแรกกันครับผม ไปลุ้นกันครับ เหยื่อจิ้งหรีดสิทำงานบ่ครับ โอ้ หลังแรก เหยื่อสบายดี ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อครับผม ฝากช่องใหม่บ่าวทูนมักหาอยู่หากินนำแหน่เด้อครับผม โอ้ ดึงสายมาจั่งซี้ สายเปเลยพี่น้อง เอ้า หลังที่สองเหยื่อหล่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึงนะครับ ไปครับ ลุ้นกันต่อเรื่อยๆ ครับ หลังที่สามว่าไง โอ้ สร้างปลาเข็งกินครับพี่น้อง หล่อนครับ เอา ขออนุญาตเสียบเหยื่อแป๊บหนึ่งนะครับ ไปครับ ลุ้นกันต่อครับผม ยามมาได้สามสี่หลังแล้วก็บ่มีวี่แววเลยครับ หล่อนไปสองแล้วครับ <coughs> โอ้ย บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อพี่น้องเอ้ย เป็นไข้ครับ ไข้หวัดหัวกะเซาครับ ไข้ 2 อาทิตย์เลย ป่าก็อยากฮกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง บูป่าเลยมื้อนี้ โอ้ สะอาดดีครับ นี่นะครับ เหยื่อเฮา จิ้งหรีดครับ ซื้อมาขีดหนึ่งครับผม เบ็ด 40 หลัง เสียบเหยื่อครับ ไปครับ ลุ้นกันต่อครับ แมงบินเข้าปาก <laughs> หลังนี้ว่าไง หลังนี้บ่หล่อนครับ ได้ยินเสียงแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียงแล้ว ไหนล่ะ ปลาหยังวะ เดี๋ยวจะปลาเข้าจริงเด้อ เด้อ ไหนล่ะ นั่น นั่น นี่ นี่พี่น้อง ปลาหยังวะ โอ้ นี่ตัวมันพี่น้อง เอาแล้วครับ แต้มแรกเข้ามาแล้ว หลังจากยามมาหลายหลังครับผม เอา ขออนุญาตปลดกันเด้อพี่น้อง บ่ได้เอาขากล้องมานำ เห็นเด้ ยกขึ้นมาสิหลุดบ่ โอ้ หลุดซะเนาะ เรียบร้อยครับ <laughs> ปล่อยปลาแล้ว โอ้ย เรียบร้อย แต้มแรกเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ปลดยาก เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนเด้อ ของยาก โอ้ ใส่เหยื่อเสร็จแล้วพี่น้อง แต้มแรกก็ปล่อยแล้วเนาะครับ เอาใหม่ ลุ้นตัวใหม่ อาจสิถืกใหญ่กว่าเก่าครับพี่น้องครับ บางหนึ่งก็ยังใส่ซ้ำอันปลาเกลืออยู่ครับผม ใส่ผ้าหลังทอด นี่เป็นจั่งใด ร่อนครับ หลังตรงข้ามบ่ร่อน เอา เสียบเหยื่อต่อไปครับผม ไปครับ ลุ้นกันต่อไปครับผม โอ้ น้ำท่วมกันเที่ย ขี้ตม โอ้ หลังนี้ขี้หลีดสบายดีครับ หลังนี้ขี้หลีดก็สบายดีครับ